สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับม หก นะ วันนี้นะครับคุณครูภูมิก็จะมาสอนนะครับ มาแนะนำดีกว่าเนาะ มาแนะนำวิธีการสมัครเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ สำหรับม หก ที่สนใจจะเข้าโควต้าเกรด ห้า เทอมนะครับ portfolio นักเรียนก็เข้ามาที่นี่นะครับ เว็บไซต์ บี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ นี่นะ บี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เสร็จปั๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็กดไปที่สมัครเรียนครับผม นี่นะครับผม มันก็จะเป็นระบบอย่างนี้ครับ รับสมัครนักเรียนรอบที่หนึ่งรอบ portfolio ประจำปี หกห้า นะครับโน่นนี่นั่น พร้อมข้อมูลต่างๆนะครับ นักเรียนเข้าไปดูตรงนี้ครับ เอกสารแนบท้าย ตรงนี้นะ อันนี้เดี๋ยวโหลดก่อนนะ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลต่างๆว่าแต่ละสาขาเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ อย่างเช่นครุศาสตร์บัณฑิต คอบอนะครับ เรียนครูนะ ภาษาอังกฤษนะครับ รับ สี่สิบ คนนะครับผม มีเกรดเฉลี่ยนะครับ ห้า ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ และมีผลการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เราก็ขอดูกับคุณครูฝ่ายวิชาการว่า เราถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ ไหม แล้วก็มี ค่าเฉลี่ยของภาษาอังกฤษเนี่ยถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ ไหมนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วก็จัดการเลยครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ เขาก็จะบอกว่า เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็จิตอาสาเห็นไหมครับ คุณธรรมจริยธรรม ห้า รายการนะครับ นักเรียนก็ไล่ดูตามสาขาที่ตัวเองต้องการนะครับ มีทั้งหมด สิบเก้า หน้า ไล่ดูเลยครับ เนี่ยเยอะมากนะครับ อ้าว ช้า อ่า มาแล้วประมาณนี้นะครับ มีเยอะมากครับ นู่นนี่นั่น ไล่ดูเลยนะ โอเค เมื่อเราได้คณะที่เราอ่า เมื่อเราได้คณะสาขาที่เราต้องการแล้ว เราก็เริ่มสมัครเรียนเลยครับ ในส่วนของนักเรียนที่จะสมัครกับคุณครูแนะแนว แล้วก็สมัครออนไลน์นะครับ ให้จัดการเลยครับ จัดการ ลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัวนะครับ ลงทะเบียนการเข้าใช้ระบบครับตรงนี้นะครับ Register กดเข้าไปนะครับ อันนี้พิมพ์เลขประชาชนของเราลงไปนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ อันนี้แนะนำว่าให้ใช้ Gmail นะครับ Gmail ไปดูมานะครับผม แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ คำนำหน้าแล้วก็กดดูนะครับ นายนางสาวเลื่อนดู ชื่อสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนนะครับ โอเคนะ เราก็เข้าระบบนะครับ พอเข้าระบบปั๊บ มันจะมีให้เรายืนยันอะไรหลายๆอย่างนะครับ เรียนกรอก ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อพ่อแม่ที่สามารถติดต่อได้ นักเรียนกรอกให้หมดนะครับ เสร็จปั๊บ เราก็มาเข้าระบบครับผม อ่า นี่ก็คุณครูแอบอ่าปลอมตัวนะครับ เป็น เป็น เป็นนักเรียนนะ แล้วก็เข้าระบบเสร็จปั๊บ สมัครเข้าศึกษาต่อครับ ปริญญาตรี portfolio ครับผม นี่นะครับ ยกเลิกก่อนดีกว่า ถอยกลับนะครับ สมัครเข้าศึกษาต่อ ปริญญาตรี portfolio ยอมรับนะครับ นี่นะครับ มันก็อย่างที่ครูเคยบอกว่าเนี่ย มันจะมีข้อมูลที่เราต้องกรอกนะครับ ก็คืออีเมล ชื่อภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ นักเรียน ชื่อภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ให้เอาชื่อที่เหมือนกับบัตรประชาชนนะ อย่าใส่มั่วนะ นะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดเชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ คริสต์ อะไรก็ว่าไปนะครับ วุฒิมหกนะครับ มหกนั่นแหละ ไทยเจริญ ไทยเจริญวิทยา อันนี้เราต้องพิมพ์เข้าไปนะครับ เนี่ย ไทยเจริญวิทยา โอ้ย เนี่ย ไทยเจริญนะครับ โอเค เรียบร้อย ปีหกสี่นะครับ เราจะจบปีนี้นะ เกรดเฉลี่ยนะครับ เท่าไหร่ สองจุดห้า ประมาณนี้นะครับ ใส่ที่อยู่ของเราลงไปนะครับ นักเรียนที่อยู่จริงๆในทะเบียนบ้านนะ แล้วก็ข้อมูลพ่อแม่ของเรานะครับ ที่สามารถติดต่อได้ แนะนำนะครับ ให้เป็นคนที่สามารถติดต่อได้นะ เผื่อมอเนี่ยเขาติดต่อเราไม่ได้นะครับ เขาก็จะติดต่อผ่านพ่อแม่ของเรานะครับ กดหน้าต่อไป นี่ครับสำคัญมาก อันนี้นะครับก็จะเป็นสาขานะครับ นี่คำแนะนำกรณีพบข้อความแจ้งเตือนใดๆใต้หลักสูตรที่เลือกไว้ท่านจะไม่สามารถสมัครได้ กรุณาตรวจสอบข้อความที่แจ้งเตือน สามารถเลือกได้หนึ่งอันดับก่อนกดยืนยันนะครับ แสดงว่ารอบนี้เนี่ยได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นนะครับ หนึ่งคณะหนึ่งสาขาเท่านั้นครับ อืม เกรด สองจุดห้า อย่างเราจะลงอะไรได้บ้างนะ งั้นลงครุศาสตร์ดีกว่า อยากเรียนฟิสิกส์อะนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้คุณครูใส่ สองจุดห้า ใช่ไหมครับ อยากจะลองใส่ อ่า อยากจะลองสมัครฟิสิกส์นะครับ ก็กดเนี่ย เห็นไหมครับ ตะกร้าช้อปปิ้งอ่ะ กดเลยครับ ตัวแนวนะครับ นี่ไงมันบอกว่าอะไร ไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ จี พี เอ น้อยกว่าเงื่อนไขที่กำหนด แงไม่ได้ ลบสิครับ สองจุดห้า อย่างเราต้องเรียน การพัฒนาสังคมดีกว่านะครับ กดปุ๊บ อ่า ได้ครับผม กดยืนยันครับ เรียบร้อยครับ ยังไม่ได้ชำระตังค์นะครับ ผู้ผ่านผู้สมัครผ่านระบบออนไลน์ทุกคนให้รับบัตรสอบในวันสอบข้อเขียนที่ห้องสอบตามที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบข้อเขียน อืมจะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยสมัครแบบ สมัครด้วยตัวเองนะครับ กับสมัครกับครูแนะแนวนะครับ มีสองอย่าง กรุณาชำระกรุณาชำระค่าสมัครเข้าศึกษาต่อกดปุ่มเครื่องปริ้นเพื่อพิมพ์กด อ่า กดนะครับ อันนี้นะครับก็เหมือนมันอะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวพอสก่อนนะ โอเคครับผมเมื่อเรากดเสร็จนะครับมันจะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับเห็นไหม ก็จะเป็นข้อมูลตรงนี้นะครับนักเรียนตัวนี้เนี่ยเอาไป ยื่น กับคุณครูแนะแนวนะครับหรือว่าสมัครด้วยตัวเองนะอะไรก็แล้วแต่นะครับติดรูปถ่ายหนึ่งนิ้วนะครับผม ส่วนใหญ่นักเรียนจะถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วก็เอา หนึ่งจุดห้า นิ้วนี่แหละเราตัดให้เล็กลงนะครับแล้วก็แปะเลยนะครับ เซ็นชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ อันเนี้ยเห็นหลักฐานเขาบอกว่า ใบแสดงผลการเรียนห้าภาคเรียนก็คือปพหนึ่งนะครับ สำเนาประชาชนนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็รูปถ่าย เราเตรียมไปให้พร้อมนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ portfolio นะครับสิบสองหน้า สิบสองหน้ากระดาษนะครับที่เป็นเนื้อหาโดยเฉพาะนะไม่รวมปกไม่รวมสารบัญไม่รวมปกหลังนะครับ ตัวเนื้อหาเพียวๆเนี่ย สิบสอง สิบสองหน้ากระดาษนะครับรายละเอียดส่วนย่อยนักเรียนก็ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมประกาศมหาวิทยาลัย อยู่ไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมการจัดเอกสารแนะนำตัวเองนะครับ portfolio เดี๋ยวครูจะอธิบายในหน้าถัดไปดีกว่านะครับใน อี พี ถัดไปนะครับผมก็นักเรียนไปลงทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ไปสมัครลงเข้าลงทะเบียนออนไลน์ให้เรียบร้อยนะครับผม เจอกัน อี พี ถัดไปนะครับจะอธิบายเกี่ยวกับ portfolio ต้องมีอะไรบ้างนะครับบ๊ายบาย